จะมาแนะนําเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะครับยี่ห้อเซโกลิลิก้าแบ็นะครับผมก่อนอื่นเครื่องนี้ก็จะมากับปลั๊กี่เสียบปลั๊กปกติทั่วไปตามบ้านนะครับหลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะครับเราก็จะมากดปุ่มสวิตช์เปิดปิดด้านหลังเครื่องอยู่ใกล้ๆกับบริเวณสายไฟนะครับผมนะอันนี้ก็จะเปิดปิดโอเคเสร็จแล้วก็จะมาสังเกตด,ดูที่ไฟตรงเครื่องนะครับจะมีปุ่มไฟสีแดงขึ้น ก็จะกดเปิดแล้วก็รอสักครู่เราจะรู้ว่าเครื่องพร้อมต่อเมื่อหน้าจอเราจะเป็นสีเขียวเป็นรูปแก้วสีเขียวนะครับนี่คือหม้อต้มน้ำกำลังทำการต้มน้ำเพื่อให้อุณหภูมิพร้อม,อมในการชงกาแฟนะครับ ครับเมื่อสถานะของเครื่องพร้อมแล้วเราก็จะมาทําการใส่น้ําก่อนนะครับสังเกตรครับฝาสองฝั่งนะฮะฝั่งนี้จะใส่น้ํานะครับนี่ครับก็ใส่น้าได้ปกตินะครับผมครับโดยเครื่องนี้ก็จะมีสถานะบอกว่าระดับน้ําอยู่แค่ไหนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยเพื่อกันมแมลงและฝุ่นเข้าไปนะครับ ครับจากนั้นเรก็มาทำการใส่มเมล็ดฝั่งนี้แล้วก็เช่นเคยครับเราก็ต้องปิดฝาเอาไว้นะครับกันไม่ให้พวกแมลงเข้าไปครับทีนี้มารู้จักเครื่องกันครับก่อนอื่นมาดูปุ่มกันก่อนนะฮะปุ่มบนหน้าจอเนี่ยจะมีอยู่แค่4ปุ่มนะครับ ปุ่มบนนี้สังเกตนะครับจะเป็นแก้วเล็กก็คือจะเป็นกาแฟ1ช็อตนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นกาแฟ2ช็อตนะครับส่วนด้านขวานี้ก็จะมีแค่2ฟังก์ชันครับด้านบนเนี่ยสังเกตรูปภาพนะครับจะเป็นปุ่มตีฟองนมนะครับส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นน้าร้อนปกตินะครับผมเป็นสำหรับชงเมนูอื่นนะครับทีนี้มาลองดูฟังก์ชันในการชงดูนะครับนี่หัวนี้สามารถปรับเลื่อนได้นะครับเลื่อนลงปึ๊บเพื่อแก้วต่ำนะฮะลองลองดูนะครับกาแฟหนึ่งช็อต แค่กดเพียงหนึ่งปุ่มง่ายๆครับแล้วเราก็ปล่อยเครื่องทำงนานนะครับ กาแฟที่ได้นะครับก็จะเป็นช็อตของเอสเปรสโซนะครับที่พร้อมสําหรับใครที่ดื่มเอสเปรสโซก็สามารถดื่มได้เลยนะครับส่วนใครที่จะทําเป็นเมนูเมริกาโน่ก็แค่เพิ่มน้ำร้อนเข้าไปนะครับผมครับหนึ่งช็อตผ่านไปนะครับทีนี้เรามาดูเวลาชงสองช็อตบ้างนะครับทุกครั้งก่อนการชงนะครับจะสังเกตหน้าจอให้เป็นดูแก้วสีเขียวนี้นะครับทีนี้มาลองดูกดสองช็อตนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับปุ่มเดียวแล้วปล่อยเครื่องทำง,งาน ครับเด็ครับสำหรับเครื่องออโต้นะครับครีม่าที่ได้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีมากพอสมควรครับนี่ครับโอเคพอส์ก่อนครับเราจะมาสาธิตวิธีการตีฟองนมนะครับก่อนอื่นเทคนิคง่ายๆครับก็นมต้องเย็นนะครับอันนี้ข้อสำคัญเลยนะครับแล้วก็เทลงบนฟิเชอร์ที่พร้อมตีนะครับเตรียมไว้อ่าเสร็จปุ๊บ วิธีตีฟองนมจากเครื่องนี้มีวิธีหลักการง่ายๆครับอันดับแรกกดปุ่มเครื่องตีฟองน,มต,งนมตรงนี้นะครับที่เครื่องเลยนะครับปุ่มบนกดปุ๊บอ่ะรอก,ก่อนครับให้มันต้มน้าขณะนี้กำลังรองอุณหภูมินะครับให้มันได้นะครับครับผมครับ หลังจากนั้นจะมีสัญญาณสัญญาณดังแบบนี้ประมาณสักสิบครั้งแล้วก็เครื่องผสงนมก็จะไล่น้ำออกมาเนี่ยครับเราให้เครื่องไล่น้ำให้ให้หมดก่อนให้เดือไดไอ้น้ำกดหยุดหนึ่งครั้งจากนั้นเราก็จะเอาพิเชอร์ที่มีนมใส่เข้าไปพร้อมปีนะครับกดที่ปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราได้แล้วตามที่ต้องการเราก็กดหยุดแค่ตรงนี้เห็นไหมสังเกตจะมีคําว่า s ต o p อยู่ตรงนี้กดหยุดครับอ่านี่ครับฟองนมได้แต่อย่างนี้ครับผมทีนี้เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องตีฟองนมนะครับเราต้องทำความสะอาดตรงหัวชงหัวชงทันหัวตีฟองนมทันทีนะครับนี่ครับเช็คเลยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับเพราะนั้นจะเป็นคราบนมอาจจะทําให้ท้องเสียได้นะครับนมจะบูด ครับผมเท่านี้เป็นอันเสร็จครับฟองนมที่ได้ลองดูฮนะพร้อมในการชงเมนูลาเต้หรือคาปูชิโน่ครับครับเมื่อเราชงกาแฟเป็นแล้วทีนี้เราต้องมาดูการดูแลรักษานะครับในการในทางนั้นของมันนะครับก่อนอื่นคืออันดับแรกที่ต้องทิ้งคือกากกาแฟหลังจากการชงแล้วประมาณ15แก้วนะครับกากในนี้ก็จะเต็มทำยังไงง่ายๆครับ ฝาชงหัวชงเมื่อกี้ที่ดึงลงมาต้องดึงขึ้นไปสุดนะครับผมก้านตีฟองนมให้ออกพอยะเพื่อทําการเปิดฝานะครับเราก็าจะเปิดฝาออกมานี่ครับสังเกตง่ายๆตรงนี้จะมีช่องใส่กากาาแฟอยู่นะครับเราก็แค่อ,ออกมาง่ายๆครับเอากาไปทิ้งอ,อก,ก่อนแล้วก็นำมากลับมาวางที่เดิมนะครับ วางเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ดันเข้าไปให้สุดสังเกตง่ายๆครับดันสุดหรือไม่มาดูที่จอหน้าจอครับถ้าเป็นสีเขียวคือเสร็จแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ถานน้าทิ้งนะอันนี้ก็สามารถไปทิ้งได้เลยนะครับผมครับเมื่อกี้เราสาธิตพิธีทิ้งกา,กากแล้วนะครับผมทีนี้ถาดที่ถอดออกมาเนี่ยตนนัวนี้นะครับ เมื่อนากาดไปทิ้งแล้วเนี่ยถาดนี้ก็ผอไปล้างนะครับผอไปล้างทำความสะอาดแล้วก็นํามากลับใส่ที่เดิมโดยที่อย่าลืมนะครับเนี่ยถังใส่กากกาแฟอย่าลืมนะครับแล้วก็ได้ให้สนิงเหมือนเดิมวิธีสังเกตง่ายๆครับว่าสําเร็จหรือไม่ก็คือดูหน้าจอถ้าไม่เป็นสีเขียวคือท่านอาจจะดันไม่สนิดหรือติดขัดอะไรนะครับ